เปิดประตู เราเข้า เปิดประตู
ใคร
เปิดประตูแวนนี่สักที
เออเปิดอยู่เนี่ย ประตูไหน ประตูไหนวะ ประตูนี่แหละมั้ง
เดี๋ยวผมช่วยคุณเอง
ได้โปรด
ส่งมือมา ได้ตัวคุณแล้ว ส่งมือข้ามา
รอดปะเนี่ยไม่น่ารอด
อดทนไว้
อืม
พระเจ้า
ไม่น่ารอด
พระเจ้า
ไม่น่ารอด ปิดเถอะประตู ไส้ทะลัก สมุดบันทึกของเจ้าหน้าที่ แผนที่เหรอรูปปั้นเทพีเหรียญ คืออะไรสักอย่างปริศนาแล้วผมว่าลานจอดรถทางออก อันนี้คืออะไร หมดแล้วเหรอ มีแค่สองหน้านะครับ โอเค กลับไปยังห้องโถงกลาง What the fuck รอให้เป้าเล็ก เออ แม่งเอ้ย แม่งไม่ตายอีก ไปไม่ได้ทางนี้
พระเจ้าพวกมันอยู่กันเต็มไปหมด
แม่งเอ้ย ต้องอยู่นิ่งๆกันเหรอเออ อืม What the fuck อะไรวะเออ เออ แม่งเอ้ยเหลือสี่นัด กลับไปโถงกลางยังไงก่อน ใช้ไม่ได้ <laughs> โอเคสรุปกลับได้ทีตอนแรกแม่งไม่ให้ผมออก ไม่น่าเข้าไปเลย
ให้ตายสิ
ไอ้เวรยังจะตามมาอีก มีคนมาช่วย
ฉันจัดการเอง
อืมโคตรโหด เขาคือใคร
นายปลอดภัยแล้ว แค่ตอนนี้
โอ้โห
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก็น่าจะกลายร่างดูทรงเนี่ย
มาวินบลานาร์ด
ลีออนเคนเนดี มีเจ้าหน้าที่คนผมช่วยเขา ไม่ได้
มาเถอะ
โอ้หน้าโคตรซีด
ฉันเชื่อว่านายทำเต็มที่แล้วลีออน
หน้าเจ้าหน้าที่เป็นโคตรซีด
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
ฉันก็ไม่รู้
อ่าลีออนเปลี่ยนชุดละ
แต่สิ่งที่นายต้องรู้ก็คือที่นี่จะกินนายทั้งเป็นถ้านายไม่ระวังตัว
พร้อมรบ
ที่จริงผมต้องมาทำงานเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแต่มีคำสั่งให้รอก่อน ผมน่าจะมาเร็วกว่านี้
นายมาอยู่ที่นี่แล้วลีออนนั่นละที่สำคัญละ
โอเคผู้หมวดผมพร้อมแล้ว
หวังว่านายจะหาทางออกจากที่นี่ได้นะ เจ้าหน้าที่คนที่นายเจอเอเลียสน่ะ เขาคิดว่าทางเดินลับเนี่ยอาจจะเป็นกุญแจสำคัญ
ดีเลยครับ จะได้พาคุณไปโรงพยาบาล
ไม่ไม่ฉันไม่ได้สำคัญอะไรกับที่นี่แล้ว
ผู้หมวดผมทิ้งคุณไว้ที่นี่ไม่ได้
นี่เป็นคำสั่งนะไอ้น้องใหม่ นายเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ ถ้าฉันไปด้วยก็มีแต่จะทำให้นายช้าลง เอาละ นายจะต้องใช้ไอ้นี่
ผมรับไว้ไม่ได้
พอแล้ว
อะไรวะนะ มันคือ มีดใช่ไหม
ไม่อยากทำพลาดเหมือนกับฉัน ถ้าหากว่านายเจอพวกมัน ไม่ว่าจะอยู่ในเครื่องแบบหรือไม่ จงอย่าได้ลังเล จัดการมันซะ หรือไม่ก็หนี เข้าใจไหม
ครับผม
จะกลายร่างปะเนี่ย อ่าได้มีดพก อ่าโอเค spacebar ไปเตรียมพร้อมแล้วก็ฟัน อ่าไว้ช่องนี้ กด spacebar แล้วก็โอเค spacebar แล้วก็ฟันฮะ ตรงนี้มีอะไร น่าจะต้องหาอะไรมาใส่ ใช้ไม่ได้ ภารกิจตอนนี้คือหาทางลงไปชั้นใต้ดินนะครับ ขอกระสุนอีกได้ปะ ขอกระสุนอีกได้ไหม ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรอ๋อนี่ไงกระสุน เก็บมาหกนัด เปลี่ยนไปเลย อันนี้คือ สเปรย์ปฐมพยาบาลอ่าสวย ช่องเก็บของแล้วน้อยมากเลยครับตอนนี้ สำรวจรอบๆอีกกัน เผื่อมีของที่ใช้ได้ ถูกทางปะเนี่ย
ไม่คิดเลยว่าจะเจอรับน้องกันแบบนี้
โอเค ตอนนี้เราอยู่นี่ห้องโถงกลาง นี่ไงกระสุน เก็บมา มือโดน มือโดน มือไปโดน โอเค ห้องนี้น่าจะไม่มีอะไรละ สมุนไพรสีเขียว อ๋อ อ่ะ เก็บไว้ก่อนก็ได้ ลีออนสายเขียว ไปเลยนะครับ อันนี้คือ คืออะไร โอเค ยกเลิกไปกัน ขอดูสมุดโน้ตกัน มีอะไรที่เป็นคำใบ้ปะ อ่ะ นี่ไง สิงโต ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ สิงโตใบไม้นก อ่ะ ลองดูดิ สิงโต ใบไม้นก อ่า เอาได้เหรียญมา เก็บมา ต่อไป อ่า ปลาแมงป่องแล้วก็อะไรสักอย่าง เอาโอเค สรุปได้มาแค่เหรียญเดียว อ๋อ มันน่าจะให้มาแค่เหรียญเดียวนะครับ ไปทางไหนก่อนดีวะ ตอนนี้เราต้องหาทางลงไปชั้นใต้ดิน แผ่นพับนำเที่ยว ไม่เอา ล็อกอยู่ ใช้ไม่ได้ด้วย <laughs> โอเค ไปต่อ ทางนี้ไม่น่าใช่ สุดละ เดี๋ยวไปอีกฝั่งกันครับ <coughs> ลีออนกูหอบแล้วตอนนี้ <laughs> วิ่งจนหอบ ล็อกเหมือนกัน โอเคเจอกระสุน โอเคดีที่รวมกันได้ แล้วผมต้องลงไป ที่ใด เพราะว่าตรงนี้มันสุดหมดแล้วอะ อ่ะโอเค ได้เฉย
งั้นเอเลียก็ คิดถูกสินะ
อะไร
ครับแต่ยังเปิดทางเข้าไม่ได้
เปิดไม่ได้เหมือนมันเหลืออีกสองเหรียญนะครับ ต้องไปทางไหนวะเนี่ย อ่าตรงนี้มีประตู ตอนแรกผมไม่เห็นได้ไงวะ โอเค อ๋อไอตรงที่ ใช่ป่าวะไอที่เชื่อมกับอันที่เรามาตอนแรก วอลลั่น อืม
บ้าอะไรวะเนี่ย
อือ
ฮะ
มึงก็ยังจะดูนะลีออน อะไรวะ โดนเสียบ มันไปเสียบอย่างนั้นได้ยังไง คือ อะไรเปิดเหรอ โอเค ข้ามไป ล็อก เราจะเดินไปอย่างช้าๆนะครับ เฮ้ยจะไปแต่อ่ากูตกใจหมดเค ไม่ยิงไปเปลืองกระสุน เฮ้ย ตายปะ เออ อืม take down take down โอ้โหเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมจะเอามีดคืน ผมจะเอามีดคืน โอเค อันนี้คือทำอะไร ซ่อมเหรอ โอเค ตอนนี้ผมบาดเจ็บอะ ใช้ได้ปะเนี่ย โอเค ใช้ได้ครับ กลับมาเป็นปกติแล้ว โอ้โห นึกว่ามีดจะเทพ บันทึกเหตุการณ์ ยี่สิบห้า กันยาเราเปลี่ยนสถานีตำรวจให้เป็นที่หลบภัยชั่วคราวเนื่องจากการแพร่ระบาดครั้งใหญ่ เจ้าหน้าที่ทุกคนได้รับคำสั่งให้ดูแลความปลอดภัยของประชาชนเป็นมาตรการสูงสุด ทางเราพยายามช่วยเหลือพวกเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว ยี่สิบห้า กันยาเพิ่มเติมหนึ่งในผู้หลบภัยได้โจมตีเราในช่วงกลางดึกทำให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตหนึ่งนายและได้รับบาดเจ็บอีกสามนายผู้ลี้ภัยคนดังกล่าวได้ถูกควบคุมตัวในทันทีเราเชื่อว่านี่เป็นสถานการณ์เล็กน้อย ที่มีสาเหตุจากความตึงเครียดสูงจนทำให้เขาลุกขึ้นมาไล่กัดคนอื่น มันน่าจะติดเชื้อนะผมว่ายี่สิบหกกันยาเราถูกโจมตีในวันนี้เป็นเหตุให้มีผู้เคราะห์ร้ายหลายราย ผู้รอดชีวิตส่วนหนึ่งได้หนีไปยังที่ปลอดภัยที่ประตูเลื่อนฉุกเฉินแต่กลับถูก ล้อมเช่นเดียวกับพวกเรามันค่อนข้างยากที่จะหนีออกไปจากที่นี่ อีกทั้งเรายังไม่สามารถซ่อมแซมอุปกรณ์สื่อสารได้ ตอนนี้เราถูกตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง วันที่ยี่สิบเจ็ดฝั่งตะวันตกของสถานีถูกบุกรุกเข้ามาในช่วงตีหนึ่งมีคนตายไปสิบสองคน และผู้รอดชีวิตเพียงแค่หยิบมือเท่านั้นทุกอย่าง ที่นี่เข้าสู่ความวุ่นวายไปหมดเดวิดฟรอส โอเคยี่สิบห้า ยี่สิบหกอันนี้อะไร อ่าแผนที่สถานีตำรวจชั้นหนึ่ง โอเคตอนนี้ห้องปฏิบัติการ ไม่รู้ว่าเราต้องไปทางไหนนะครับตอนนี้ มาร์กได้ปะวะ โอเคออกไปกัน อึ๊บ เจอตัวหนึ่ง เทคดาวได้ปะวะ <laughs> ชั่วชั่ว ไม่ไม่เป็นไรเลยเหรอ ไม่เป็นไรเลยเหรอ ป่ะ อันนี้คือ วิธีใช้ผงดินปืนเหรอ กระสุนปืนพกผลดินปืนสอง เอ่อกระสุนลูกซองผลดินปืนผงดินปืนคุณภาพดีสีเหลือง คาบของนั่นเหรอ อันนี้คืออะไรผงดินปืนโอเคเก็บมา เดี๋ยวนะ ใครจะไปรู้วะ ใครจะไปรู้รหัสตู้เซฟวะ โอเคมีอะไรบอกหรือเปล่าในนี้ สมุดนำเที่ยวแมว อืม ไม่มีนะครับ โอเค ไปกันต่อ นี่คือ รายงานปฏิบัติการอีกแล้ว แมวขี้เกียจอ่าน ภารกิจแรกของน้องใหม่ โอเคข้ามไปครับ นี้อะไรเอ่ย ล็อกอีกแล้ว ตรงนี้มีประตู ไปดีกว่า เริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วครับ ล็อกอีก โอเคล็อกนะครับ อืม แม่งเอ้ยถึกจังวะ อืม ขอมีดคืนโอ้โหมีดจะพังแล้ว โอเคได้กระสุน ข้างนอกนี่น่าจะมี นั่นไง ทะลุไม่ได้ด้วย ทะลุได้ปะเนี่ย เออ อย่าเข้ามานะมึง
บ้าเอ้ย
แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย
ไอ้ทุเรศเอ้ย
อืม ทำไมมันไม่ตายสักทีวะ อืม What the fuck อ้าย <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ตายสักที แม่ง มึงจะทนไปถึงไหนวะ
อะไร
เออ เฮ้ยกระสุนโคตรเปลืองอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่รู้รหัสอีก อ๋อขอดูสมุดบันทึกซะหน่อย อ๋อนี่ไงลีออนเคนเนดีเรามีเคสพิเศษให้นายทำเป็นงานแรก ภารกิจคือเปิดโต๊ะทำงานของนายให้ได้คำใบ้อยู่ที่ตัวอักษรแรก ของชื่อพวกเราใส่รหัสเรียงตาม โต๊ะของพวกเรามีสองล็อก แต่อยู่คนละฝั่งของนาย ปลดล็อกมันให้ได้แล้วกัน อ่าโอเคปริศนาล่ะ เราต้อง คำใบ้คือชื่อตัวอักษรแรกของชื่อพวกเรา เรียงตามโต๊ะ นี่เหรอ แล้วนี่โต๊ะใครวะเนี่ย N N E แล้วก็ D ลองดิ N E D อ่าเรียบร้อย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ ไม่เอ้ย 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 ไม่เหลือนัดเดียว
ไม่ บ้า
ไปดีกว่า ไม่ก็ต้องไปหากระสุนก่อนครับ อ้าอีกแล้ว <laughs> ดีปริศนาอีกแล้ว อ่าต้องทำอะไรอ่ะ โอเค ปริศนาเยอะจัด นี่ไงกระสุนกระสุนลูกซอง กระสุนลูกซอง ยังทำอะไรไม่ได้อีก คลังอาวุธ อันนี้คือต้องใช้เหมือนคีย์การ์ดหรือเปล่า อ่าลูกซองเออไม่ใช่ <laughs> กระสุน หนึ่งศูนย์เก้า ต้องปลดจากตรงนี้หรือเปล่าวะ อ่า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ยืนยัน โอเค ปลดให้ละ เปิดสิ โอเคหยิบมา ดูชีพจรหน่อยปกติ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ อ่ามีดหนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์ ชิบหายละสาม สเดยสามไม่มีปุ่มผมต้องหาปุ่มมาใส่ใช่ไหม ดูเหมือนว่าปุ่มแผงควบคุมล็อกเกอร์จะเสียหายไปสองอันฉันแนะนำให้คนที่ดูแลเรื่องหาปุ่มสำรองซ่อมในตอนนี้ แกน่าจะรู้ดีนะไอ้เวน ไปทำเรื่องชั่วแบบนี้อะไรวะ แม่งเข้ามาอีกตัวหนึ่ง ล็อก อ้าวผีหายไปหมดละโอเคทางสะดวก R M แล้วชื่อไอ้นี่อยู่ไหนอะ R M R R อยู่ไหน What M สุ่มสุ่มอ่าได้เฉย <laughs> ได้เฉย ดูสิอ่าส่วนขยายแมกกาซีน